ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ถึงเวลาต้องไปโมฮัมเหม็ดเอลนีนี่คอนเฟิร์มลาอาร์เซนอลหลังจากจบซีซั่น โมฮัมเหม็ดเอลนีนี่มิดฟิลด์เลือดมัมมี่คอนเฟิร์มเรียบร้อยที่จะย้ายออกจากอาร์เซนอลหลังจากจบซีซั่นนี้หลังจากที่อยู่รับใช้สโมสรมายาวนานถึง แปด ปีโมฮัมเหม็ดเอลนีนี่กองกลางชาวอียิปต์ของอาร์เซนอลสโมสรรองจ่าฝูงจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยืนยันว่าตนเตรียมจะเก็บข้าวของอำลาถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมหลังจากจบฤดูกาลนี้ดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปีแทบไม่มีส่วนร่วมกับทีมชุดปัจจุบันเลยโดยเพิ่งลงเล่นในเกมลีก สาม นัดเท่านั้นและทั้งหมดเป็นการลงเล่นในฐานะตัวสำรองโดยเจ้าตัวถือเป็นผู้เล่นที่อยู่รับใช้อาร์เซนอลมายาวนานที่สุดในทีมชุดปัจจุบันหลังย้ายมาจากบาเซิลช่วงมกราคมปี สองพันสิบหก ชาวกูนเนอร์สวันนี้ผมมาอยู่ตรงนี้เพื่อกล่าวคำอำลาและขอบคุณพวกคุณทุกคนสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้กับผมทั้งความรักกำลังใจและความเมตตาผมจะคิดถึงพวกคุณอย่างแน่นอนและพวกคุณก็จะอยู่ในใจของผมตลอดไปผมอยากจะบอกว่าผมรักพวกคุณมากแค่ไหนและพวกคุณมีความหมายสำหรับผมมากเพียงใดผมจะไม่มีวันลืมกำลังใจที่พวกคุณมีให้กับผมผมจะไปเจอกับพวกคุณที่เอมิเรตส์สเตเดียมในวันอาทิตย์นี้เพื่อที่จะได้กล่าวอำลากับพวกคุณแบบต่อหน้าเลยแล้วเจอกันครับเอลเนนี่กล่าวผ่านคลิปวิดีโอที่โพสต์ลง X ส่วนตัวนะครับทั้งนี้เอลเนนี่ซึ่งกำลังจะหมดสัญญากับอาร์เซนอลในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ลงเล่นให้กับไอ้ปืนใหญ่ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นัดและทำได้ หก ประตูนะครับ ร่วมงานนายเก่าสื่อดังปูดแอรอนแรมสเดลโอเคซบนิวคาสเซิลแล้ว แอรอนแรมสเดลในทวารของอาร์เซนอลตกเป็นข่าวเตรียมโยกซบนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้หลังจากที่หลุดเป็นโกมือสองในทัพปืนใหญ่ในฤดูกาลปัจจุบันแอรอนแรมสเดลผู้รักษาประตูเลือดผู้ดีของอาร์เซนอลสโมสรยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอบตกลงจะย้ายไปร่วมทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสโมสรคู่แข่งร่วมลีกหลังจากจบฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยตามการรายงานจากสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำของอังกฤษ แรมสเดลมีข่าวโยงเรื่องการย้ายทีมมาโดยตลอดหลังจากที่ฤดูกาลนี้เขาเสียตำแหน่งโกมือหนึ่งให้กับดาบิด รายาในทวารชาวสเปนิชที่อาร์เซนอลยืมตัวมาจากเบรนท์ฟอร์ดและล่าสุดเจมส์กรีนผู้สื่อข่าวของสกายสปอร์ตคอนเฟิร์มผ่าน YouTube ว่าในด่านตุรกีทีมชาติอังกฤษในวัย ยี่สิบหก ปีตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยที่จะอำลาถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมเพื่อย้ายไปร่วมก๊วนสาลิกาดงนะครับเรื่องนี้ผมรู้โดยตรงมาจากเอเจนต์ของตัวนักเตะเลยซึ่งเขาบอกว่ามีนักเตะในความดูแลหนึ่งคนกำลังจะย้ายไปที่นิวคาสเซิลและมีการตกลงสัญญากันเรียบร้อยแล้วด้วยคุณรู้หรือเปล่าคนที่ผมกำลังพูดถึงคือใครแอรอนแรมสเดลได้ตอบตกลงจะย้ายไปร่วมทัพนิวคาสเซิลในช่วงซัมเมอร์เรียบร้อยเอเจนต์ของตัวนักเตะบอกว่าปิดดีลกันได้แล้วการย้ายทีมกำลังจะเกิดขึ้น ทางนี้หากการย้ายทีมตามข่าวเกิดขึ้นจริง เท่ากับว่าแรมสเดลจะได้ร่วมงานกับเอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมของนิวคาสเซิลอีกครั้ง โดยก่อนหน้านี้ทั้งสองคนเคยร่วมงานกันมาแล้วที่เดอะเชอรี่บอร์นมัธช่วงระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบ นะครับ จบที่ แปด ปีลิเวอร์พูลประกาศโจเอลมาติฟอำลาทีมซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลประกาศแล้วว่าโจเอลมาติฟจะบอกลาทีมหลังจากจบซีซั่นนี้ภายหลังช่วยทีมมาอย่างยาวนานลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าโจเอลมาติฟกองหลังชาวเคเมรูนจะไม่ต่อสัญญาและย้ายออกจากทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้ซึ่งมาติฟสัญญากับลิเวอร์พูลถึงแค่ต่อสัญญากันจนทำให้มีการตั้งประเด็นถึงอนาคตของเขาในระดับหนึ่งโจเอลมาติฟจะอำลาเดอะเรดส์ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากเขาอยู่กับเรามาแปดฤดูกาลซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเขาได้ช่วยให้สโมสรได้เจอกับช่วงเวลาที่น่าจดจำอย่างมากมายหลายช่วงด้วยกันขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะโจเอลลิเวอร์พูลกล่าวผ่าน X เครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิตนะครับ ทั้งนี้มาติฟย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลแบบไร้ค่าตัวเมื่อตอนปี สองพันสิบหก หลังจากหมดสัญญากับชาลเก้ศูนย์สี่ โดยจนถึงตอนนี้เขาลงเล่นให้กับทีมไปแล้ว สองร้อยหนึ่ง นัดในทุกรายการพร้อมกับทำได้ สิบเอ็ด ประตูนะครับ ทางการเตียโก้อัลคันตาร่าลาลิเวอร์พูลสามทีมดังพร้อมรับช่วงต่อ เตียโก้อัลคันตาร่าเตรียมลาลิเวอร์พูลหลังจากจบซีซั่นนี้ตามหลังโจเอลมาติฟขณะที่สามทีมดังในยุโรปพร้อมรับช่วงต่อไปใช้งานทันทีลิเวอร์พูลประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการว่าเตียโก้อัลคันตาร่ากองกลางจอมเทคนิคจะอำลาหงแดงหลังจากหมดสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้มิดฟิลด์ตุรกีทีมชาติสเปนในวัย สามสิบสาม ปีย้ายจากบาเยิร์นมาอยู่กับลิเวอร์พูลในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทโดยลงเล่นให้กับหงแดงในทุกรายการไป เก้าสิบแปด นัดขณะที่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษลงเล่นไป หกสิบแปด เกมทำไป สอง ประตูนะครับอย่างไรก็ตามเตียโก้ต้องเจอกับปัญหาการบาดเจ็บตามรบกวนตลอดโดยเฉพาะช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาและกลับมาเล่นได้แค่ไม่กี่นาทีในเกมพบกับอาร์เซนอลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็เจ็บไปอีกแล้วล่ะครับนอกจากเตียโก้ที่จะอำลาลิเวอร์พูลหลังจากจบฤดูกาลนี้แล้วนั้นลิเวอร์พูลยังยืนยันว่าก่อนหน้านี้มีโจเอลมาติฟประกันหลังชาวเคเมรูนที่จะโบกมือลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจากจบซีซั่นเช่นกันรวมไปถึงอาเดรียนในทวารชาวสเปนิชที่หมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับจากการไม่ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลทำให้เตียโก้กลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์และในเวลานี้ก็มีหลายทีมสนใจดึงตัวไปร่วมงานนะครับทั้งมาลายยูเวนตุสงูใหญ่อินเตอร์มิลานสองยักษ์ใหญ่จากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีรวมไปถึงจีโรนาสโมสรในลาลิกาสเปนที่จะได้ไปเล่นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าล่ะครับ ชมคลิปแล้วฝากคอบอลทุกท่านกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม